ดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถกระบะมือสองนะคะ ซึ่งรถกระบะคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะทุกท่าน Toyota Hilux Vigo นะคะ รถกระบะมือสองปี ศูนย์หก ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ฝาท้ายไม่ค่อยสวยนะคะ มีตำหนิตามรูปเลยนะคะ แอร์เย็นค่ะ มีแอร์แบ็ก มี เอ บี เอส นะคะ ใช้งานได้ปกติ ภาษี หกเก้า หน้าเดิมค่ะ เครื่องเกียร์ดีมากๆนะคะ สีสันก็พอได้ค่ะ วิ่งทางไกลได้เอกสารมีครบค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่ลพบุรีนะคะ มีเล่มมีเอกสารให้พร้อมนะคะ ตัวรถก็พร้อมใช้ค่ะ เน้นตามสภาพไปนะคะ เพราะว่ารถมือสองก็ย่อมมีเสื่อมโทรมกันบ้างนะคะ สนใจติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมต้องการต่อรอง คุยกับผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ แอดใส่เบอร์ติดต่อผู้ขายให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ